นี่ เราได้ผ้ากันเปื้อนแล้ว สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้า วันนี้มาเปิดคลิปกันที่ห้องเย็บผ้านะคะผักกาดหอมเดินเข้ามาเอาโฟลแค่แดหรือว่าผ้ากันเปื้อนจ้า ก็ช่วงนี้คุณเลมโบ้เข้างานกลางคืนค่ะ อยู่บ้านเหงาๆก็เข้าห้องเย็บผ้าก็เย็บหลากหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมารีวิว ผ้ากันเปื้อนนี่แหละค่ะ ความสุขของแม่ครัวนะคะ ผืนนี้ผักกาดหอมเย็บมาจากผ้าปูโต๊ะเก่านะคะ คุณแลมโบ้เขาไม่ไม่ใช้ละค่ะ มันก็เปื้อนนิดนึง แต่ว่าผักกาดหอมตัดในส่วนที่เปื้อนออกนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ได้หมวกค่ะ ได้หมวกคลุมผมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผ้าชิ้นเดียวกันค่ะ ก็เย็บได้สองผืนค่ะ ผืนนี้ก็ ไม่ได้หมวกนะคะ ครับผืนนี้เป็นเศษเล็กนิดเดียวแต่ไม่ได้หมวกนะคะ ผืนนี้ ผ้าไม่พอนะคะ ไม่พอทำหมวกค่ะ เวลาเราใช้เราก็ยืม สีนี้มาสวมก็ได้นะคะ เพราะว่าคล้ายๆกัน เศษผ้าเล็กๆนะคะทำระบายก็แทบไม่พอก็เลยเอาเศษเล็กๆมาทำดอกไม้ไว้ตรงด้านเสี้ยวๆนี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ หมุนกล้องมาให้ชมว่าผักกาดหอมมีผ้าจากใครบ้างแล้วก็เตรียมจะเย็บอะไรบ้างจ้ะ จะในมุมนี้เป็น มุมเย็บผ้านะคะผักกาดหอมชอบใช้จักรถีบตัวนี้ค่ะ คุณเลมโบ้เขาซื้อให้ ตอนที่มาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่ ซิงเกอร์จ้ะก็เครื่องนี้คุณย่าให้มาจ้ะ แล้วก็เครื่องในนั้นก็ยังใช้ได้ แต่ชอบ ใช้ตัวนี้มากกว่าค่ะ ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ฟื้นความทรงจำ เพราะว่าผักกาดหอมเย็บ ผ้าด้วยจักรถีบนี่แหละค่ะ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ ผ้านะคะ ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านที่มอบผ้าให้มา ชิ้นนี้คุณย่าให้มาค่ะ ชิ้นนี้เป็น เศษผ้าที่บริษัทเดิมที่ผักกาดหอมเย็บผ้าอยู่นะคะ เขาทิ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นของคุณย่านะคะ ส่วน สี่ห้าชิ้นนี้คุณแลมโบ้ซื้อมาให้ค่ะ แก แกบอกว่าเขาจะปิดร้าน ขายผ้าน่ะ แกก็เลยซื้อมาให้นะคะ ตอนที่ผักกาดหอม กลับเมืองไทยค่ะ ผ้าผืนนี้แม่ดองให้มานะคะ แม่ดองทอเองค่ะให้มาสองชิ้นบอกว่าให้เย็บให้คุณลัมโบ้แล้วก็ผักกาดหอมจะได้ใส่ออกงานนะคะ ส่วนผ้าชิ้นนี้คือผ้าไหมนะคะได้มาจาก คุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดหรือว่าคุณปัทมาพรทองมั่ง ให้มาให้มาเยอะนะแต่ว่าผักกาดหอมตัดเอาไว้ด้านในค่ะอันนี้เอาออกมาตั้งใจว่าจะมา ออกแบบเพื่อที่จะ ตัด เอ่อ <coughs> เพื่อที่จะสวมใส่ไป งานแต่งงานเพื่อนคุณเลมโบ้ในวันที่สิบห้า เมษายนนะคะส่วนนี้คือหม่าม้าให้มานะคะเจสุนันเฮียหงให้มาค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ยว่างๆก็จะ ตัดเย็บ สวมใส่นะคะคนให้ก็จะได้ชื่นใจจ้ะ จ้ะเป็นยังไงบ้างคะมีใครชอบผ้าชิ้นไหน ของผักกาดหอมบ้างนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดนะคะคุณปัทมาพรทองมั่งนะคะตามด้วย แม่ดองหรือว่าแม่นันพัดเพเมืองนะคะยายของน้องนโมค่ะ แล้วก็คุณเลมโบ้ก็ซื้อมาให้หลายชิ้นนะคะรวมถึงผืนนี้ของหม่าม้าด้วยนะคะตอนแรกบอกว่าไม่เอาไปหรอกหม่าม้ามันหนักเพราะว่าจริงๆแล้วคืออยากจะได้พวก อาหารน่ะ พวกวัตถุดิบต่างๆอาหารบ้านเราอ่ะมานะคะหม่าม้าบอกเอาไปเถอะให้แล้วค่ะไปเย็บชุดนอนใส่ก็ยังดีค่ะอันนี้ไม่ชุดนอนแล้วค่ะเดี๋ยวจะตัดชุดสวยๆค่ะก็เดี๋ยวจะตั้งใจเย็บแล้วก็สวมใส่ให้หม่าม้าป๊าป๊าสบายใจดีใจนะคะแล้วก็ผ้าของคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดนะคะค่ะนี่ก็คือผ้าไหมนะคะ เยอะนะคะอยู่ด้านในค่ะอันนี้เอาออกมาเตรียมแยกออกมาว่าจะตัดค่ะ <coughs> ก็ขอขอบพระคุณคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดมากๆเลยค่ะอันนี้คุณยายให้มายี่สิบหลานะคะ ที่ผักกาดหอมรีวิวที่บ้านน่ะนะคะบ้าน บ่อภาคค่ะบ้านน้องน้ำโมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดหรือว่าคุณปัทมพรทองมั่งนะคะ ค่ะนี่แหละผ้าทอผ้าทอของคุณแม่ดองนะคะฝีมือแม่ดองทอนะคะเพราะว่าหมู่บ้านบ่อภาคเอ่อเขามี กิจกรรมร่วมกันก็คือการทอผ้า ส่งวังนะคะส่งในวังค่ะ ในส่วนนี้ถูกใจทุกชิ้นเลยค่ะต้องขอขอบคุณคุณเลมโบ้นะคะแต่ว่า ชิ้นล่างนี่แม่ย่าให้มาเนี่ยชิ้นชิ้นนี้ค่ะเป็น ผ้ามาจากบริษัทเดิมนะคะ สวยชอบค่ะชอบมาก ชอบผ้าพวกนี้ค่ะตอนนี้ฝนตกหนักเลยค่ะด้านนอกนะคะแล้วก็ลมแรงด้วยค่ะก็นี่แหละค่ะห้องเย็บผ้าก็เป็นห้องที่ทำให้เราผ่อนคลาย นะคะเรามีกิจกรรมทำค่ะมาห้องเย็บผ้าก็คือห้องผ่อนคลายห้องคลายเหงานะพี่น้องเวลาคุณเลมโบ้ไปทำงานค่ะก็อยู่กับเจ้าสองตัวน่ะ ผักกาดหอมก็ เย็บผ้านะคะก็เย็บโอ้หลากหลายเลยค่ะสารพัด งานเย็บผ้ามันเป็นอาชีพของผักกาดหอมอยู่แล้วค่ะนี่ก็คือเป็นกางเกงของคุณเลมโบ้นะ ผักกาดหอมก็มาเย็บเป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงยีน เราก็เอาสวมเลกกิ้งก่อนนะคะแล้วก็ สวมกระโปรงทับค่ะ บางทีอาจจะเห็นว่ามันสั้นนะแต่ผักกาดหอมตัวสั้นค่ะ แล้วก็ กระโปรงพวกนี้เขาก็จะสวมใส่สั้นๆนะเพราะว่าเราสวมเลกกิ้งด้านในนะคะ อุ่นค่ะอุ่นอยู่บ้านก็สวมใส่ประจำ จากก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะมาฝาก คลิปถัดไปพาพี่น้องเข้าครัวนะคะเพราะว่าเราได้โฟลแค่แดหรือว่าผ้ากันเปื้อนสวยๆแล้วจ้ะเดี๋ยวไปพบกันในคลิปถัดไปผักกาดหอมจะจัดเมนูแซ่บๆนัวๆค่ะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในรอบสิบสองปีที่อยู่สวีเดนนะคะจัดครั้งแรกเพราะว่าเราได้วัตถุดิบมาจากเมืองไทยค่ะ ค่ะอยากรู้ว่าเมนูอะไรก็คอยติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า